ครับวันนี้เรามาฟังเพลงจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนะครับวัดโลแก้วนะครั
ปรบมือด้วยจ้า
บ เชิญทุกท่านมาร่วมฟังเพลงเลยนะครับ
เท่นะเท่นะ บริจาคน้ำเพิ่นก่อน
อันนี้เฮียการชัยก็ร่วมบริจาคกับน้องๆนะครับ
เอาพ่อการใช้แบ่งเข้าเนี่ย
พ่อการชัยอีกเพลงหนึ่ง ไม่ได้หรอก
พ่อติดลิขสิทธิ์
เพลงเจ้าของ
ร่วมบริจาคได้เด้อค่ะเด้อ
อ่ะปรบมือ ครับ
จากเพลงบ่พ่อการใช้
บอ
ยังมีมั้งครับ
ไม่ครับร้องไม่ถูกคีย์
อาเสือกมากไป กลับมาลองคิดดู ได้ อยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยัง น้อหัวใจ คือจะห่วงหา คือนำอำลำคืนหอดให้คำคืนหอดแววตา จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยามสิกิน สินอนหำฮีหำหอนคืนหอดวังวัง คมใจยามใด สิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่งแท้น้อหัวใจ นิสัย บ่ดี ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปไปนี่
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็น ดาราชาวดิน บ่ลืมปลาลาบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพินแค้นยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ่เคยลืมไหล เข้ามา จากดิน
ครับขอบคุณด้วยครับเด้อ
เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ
ลูกสาวนะ ครับ
บ่เคยลืมไหลเข้ามา จากดิน อ้ายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอก อ้ายบ่มาเพราะตั้ง
เฮ้ย ตัวจริงหรือตัวปลอม โอ้ย สิถึกลิขสิทธิ์ว่าพี่น้องเอ้ย นึกว่าน้องจะไม่มา เพราะว่าอันนี้ครับ สวัสดีครับผม ลูกสาวมาคุณนะ โอ้ ยูทูบเบอร์หลายช่องครับคุณนะ
ติ่งฝั่งแม่โขง
ตอนแรกนึกว่าซินแสมาหยัง เนี่ยภาษาตั้งจัง
นี่ครับ ขวัญใจตลาดนัดของเราครับ ไปตรงตลาดแตกครับ
เอาพ่อ เอา มาเทื่อนี้
ตลาดตรงย่างตลาดก้อนนั่งอยู่
สาวก็มาร้องเพลงซอยพ่อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันหยุดนะ